ครับพบกับรายการเที่ยววัดจัดเต็มนะครับ วันนี้ภารกิจพิเศษตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับผม ด้านหลังผมนี้เป็นถนน อะไรเนี่ยศรีตะกั่วป่านะครับ ผมอยู่ที่ตัวเมืองเก่าตะกั่วป่าเพื่อมาร่วมงานประเพณีถือศีลกินผักนะครับ ของพี่น้องชาวจีนที่อยู่แถบ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ เป็นประเพณีใหญ่มากและวันนี้เป็นวันขึ้นหกเออไม่แน่ใจวันหกค่ำนะครับ ของทางปฏิทินจีนก็เป็นจะเป็นการแห่พระใหญ่ประจำวันนี้นะครับ ผมก็เลยมาร่วมดูพิธีของเขานะครับ และเดี๋ยวเราจะมาติดตามไปด้วยกันนะครับ ว่าประเพณียิ่งใหญ่แค่ไหนอลังการขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันครับผม ก่อนอื่นต้องซักซ้อมความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าการเริ่มต้นของประเพณีถือศีลกินผักของแต่ละที่ก็มีเรื่องราวการกำเนิดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นที่ จังหวัดภูเก็ตก็จะเป็นเรื่องราวของอาการเจ็บป่วยนะครับ ของคณะงิ้วที่มาที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ได้ขอให้มีการ รักษาโดยการที่จะถือศีลกินผักนะครับ ส่วนจังหวัดพังงาก็มีความแตกต่างกันไปจุดเริ่มต้นของจังหวัดพังงาอยู่ที่นี่ครับ ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้นี่เองนะครับว่า ได้มีการเริ่มต้นถือศีลกินผักกันตั้งแต่ปีประมาณพศสองพันสามร้อย กว่าๆแล้ว แล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันครับผม และวันนี้เป็นวันแห่ใหญ่นะครับ ทุกคนก็มากันอย่างมากหน้าหลายตาเลยเพื่อรวมตัวกันที่จะรับองค์พระนะครับ ในการที่จะแห่รอบตัวเมืองเก่าพังงานั่นเองครับผม อันนี้เป็นการ เตรียมเกี้ยวแห่นะครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน แอบดูนิดนึง ถือเป็นงานใหญ่เลยนะครับ ทุกคนต่างมารอ อ๋อในงานเทศกาลกินเจจะมีวันแห่สำคัญ อยู่สองช่วงเวลาใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือ อ่าขึ้นหกค่ำ แล้วก็เก้าค่ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีกฎข้อห้ามบางอย่างด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีนะครับ ดูบรรยากาศโดยรวมจาก การเตรียมความพร้อมงานแห่พระ ที่เมืองเก่าตะกั่วป่านะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชม ประเพณีสำคัญแบบนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ไง เนื่องจากว่า เมืองเก่าตะกั่วป่าอยู่ห่างจากเขาหลักไปไม่ไกลนะครับ ซึ่งในส่วนของเขาหลักเนี่ยเป็น ที่พักอาศัยแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ คนที่มาเที่ยวกันบ่อยๆก็เลยรู้งาน ก็เลยต้องมาร่วมงานนี้ครับผม แต่อาจจะไม่คึกคักเท่ากับที่ภูเก็ตนะครับ แต่ก็ยังถือว่ายังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวชม อ่า ประเพณีถือศีลกินผักด้วยกัน สิ่งที่เราจะเห็นอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับการแห่พระในแต่ละที่ก็จะมีโต๊ะนะครับ สำหรับการรับองค์พระในช่วงที่ขบวนพระแห่มารอบเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของตะกั่วป่าภูเก็ต พังงากระบี่ตรังนะครับ ทุกจังหวัดจะทำในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้รอขบวนนะครับ เห็นว่าวันนี้ วันนี้เห็นว่าจะมีแห่ทั้งหมดหกศาลเจ้าด้วยกันนะครับ ในเขตของพื้นที่ของเมืองเก่าตะกั่วป่านะครับ เวลาเริ่มต้น ที่จะเริ่มมีขบวนแห่นะครับ ตอน สิบเอ็ดโมงสิบเก้า นะครับ จากศาลเจ้าแม่ทับทิมก่อนนะครับ เอ้ยศาลเจ้าแม่ กวนอิมนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ถนนเส้นนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น มหกรรมเลยครับ เดี๋ยวมารอดูกันครับผม และในการแห่พระแต่ละครั้งครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่เลยครับผม เรียกได้ว่าคลังแสงเลยครับ ประทัดนั่นเองนะครับ สำหรับที่ตัวเมืองเก่า ตะกั่วป่านะครับ เขาบอกเลยว่าที่นี่ใช้ประทัดเยอะที่สุดนะครับ ก็ในช่วงของ งานประเพณีนะครับ เมื่อขบวนพระแห่มาแล้วเขาก็จะจุดประทัด โยนเข้าใส่ขบวนพระนะครับ เป็นพิธีกรรมทางความเชื่อนะครับ ที่ทำสืบต่อกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมภาพต่างๆ และบรรยากาศเหล่านี้ไปด้วยกันจากอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ในส่วนของเมืองเก่าตะกั่วป่ากันครับผม บอกกันไว้สักนิดนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วม พิธีแห่พระในช่วงของเทศกาลถือศีลกินผัก ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดภูเก็ตหรือพังงานะครับ อย่าลืมเตรียมนี้นะครับ นี่ครับ อย่างแรกครับ แผ่นเอ่อกรองอากาศหน้ากากปิดจมูกนั่นแหละครับผมเพราะว่าจุดประทัดกันหนักมาก เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าควันจะขโมงขนาดไหน และอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าอยากเข้าใกล้ชิดกับขบวนแห่ต้องไม่พลาด ที่อุดหูนะครับผมหูฟัง เพราะว่าเขาจุดประทัดกันสนั่นเลยครับผมจะได้เตรียมความพร้อมเก็บภาพสวยๆ เก็บบรรยากาศดีๆกันได้ ตอนนี้ขบวนแห่ พระรอบเมืองเมืองเก่าตะกั่วป่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม ไม่กล้าเสียงดังเยอะนะ ก็การแห่พระจะเดินแห่รอบเมืองนะครับผม แล้วก็ขบวนใหญ่จะเริ่มขึ้นตอน บ่ายโมงเก้านาทีสำหรับวันนี้นะครับ ระหว่างที่รอ ขบวนพระใหญ่นะครับที่จะเริ่มเดินตอนบ่ายโมง เออบ่ายโมงเก้านาทีนะครับ ก็มาดูบรรยากาศคร่าวๆโดยรวมนะครับ ก็ภาษาทาง นี่เขาเรียกว่าการลงพระนะครับผม ก็จะเป็นผู้ที่ถือเชือกโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับ ก็ในส่วนของ รายละเอียดของพิธีนี้ผมไม่ค่อย รายละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเรามา ดูบรรยากาศและสีสันของ เทศกาลถือศีลกินผักไปด้วยกัน ด้านโน้นก็เป็นเกี้ยวใหญ่ มาแล้ว เอาละครับก็โยน เริ่มแรกเบาๆครับ อันนี้แค่ออเดิร์ฟนะครับ แล้วก็เด็กๆก็เข้ามาเก็บ ประทัดกันนะครับ เพื่อรอ ถวายประทัดให้กับองค์พระต่อไปนะครับ นี่แค่เจ้าแรกนะครับ แล้วขบวนใหญ่ ตอน บ่ายโมงเก้านาที จะอลังการงานสร้างขนาดไหน และเดี๋ยวมารอชมกันครับผมกับ พิธีแห่พระ ที่เมืองเก่าตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ
ถึงอยู่นี้นะครับนะคือจากเจ้าไปใช้ถึงลงทับตลาดเหนือ นะ เดินขึ้นขบวนด้วยช้าๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆนะผมพระ อยู่เล่นประทัดอยู่ นะไปกันเป็นหิ้วขบวนครับไม่ต้องรีบ นะอย่างน้อยๆก็ห้าโมงเย็น นะถึงจะรอบ นะจะมีเล่นประทัด นะครับบริเวณหน้าศาลเจ้า นะครับลงพระตลาดเหนือศาลเจ้ากู่เจ๊ถึงยินดีต้อนรับ นะจะเป็นการทุกทุกท่านนะครับ นะมาร่วมชมช่วยกินผักกับศาลเจ้ากู่เจ๊ถึงลงพระตลาดเหนือ นะ อ่าครับมาแล้วครับนะดูครับ หลังกลางเหนือนะไม่มีงานกลาง นะ ครับ ครับขอเชิญนะครับ
เก็บบรรยากาศมาฝากกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ที่ไม่ใช่หมอกนะครับ ร้อนประทัดครับผม เมืองเขาไม่ได้ความประทัดครับ ที่แรงศรัทธาแสดงออกมาในเรื่องการ ถือศีลผัก พี่น้องในจังหวัดภาคใต้นะครับ เข้าร่วมเป็นประจำกันทุกปี มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ อะไร